บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเอง รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา มีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมกับติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นเดิมค่ะ คุณผู้ชมค่ะณปัจจุบันนะคะการจัดการเรียนรู้แบบไปที่โรงเรียนเนี่ยบางสถานศึกษาไม่สามารถทำได้เพราะว่าด้วยสภาวะวิกฤตโควิด -19 นั่นเองค่ะกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศรูปแบบของการจัดการเรียนรู้5รูปแบบแต่ละพื้นที่ก็หยิบยกตามบริบทของโรงเรียนค่ะและวันนี้พาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยที่นี่ค่ะที่โรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลามาพูดคุยกับท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1ค่ะว่ากระบวนการการเตรียมความพร้อมของคุณครูเป็นอย่างไรครูพร้อมหรือไม่นักเรียนพร้อมหรือยังกับการจัดการเรียนการสอนใน5รูปแบบและยกเว้นเรื่องของการออนไซต์นั่นเองค่ะส่วนกิจกรรมภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรและการพูดคุยจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นวันนี้มีภาพตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมไปชมภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเอง
คุณผู้ชมคะได้เห็นภาพตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงกันบ้างคะกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ภายใต้สภาวะวิกฤตโควิด -19 ในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายมากขึ้นแต่ว่าตอบโจทย์เรื่องของการศึกษา น้องๆสามารถเรียนรู้ในช่วงภาวะวิกฤตโควิด -19 ได้อย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปนั่งพูดคุยค่ะกับท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1ว่าในระลอกนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด -19 ในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษามีความหลากหลายหรือว่าตอบโจทย์กระบวนการเรียนรู้สำหรับน้องๆในสภาวะวิกฤตอย่างนี้ได้อย่างไรบ้างครูพร้อมหรือยังนักเรียนพร้อมไหมถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งพูดคุยกับท่านผอ.กันเลยค่ะ
ช่วง Play and Learn
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านโรงเรียนครูนักเรียนในสังกัดรับมือกับการเปิดภาคเรียนที่1ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ 5 รูปแบบตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้ด้านสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้มีการจัดประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผู้บริหารและคณะครูเตรียมมาตรการในการจัดการเรียนการสอนรับมือในสถานการณ์โควิด -19 พร้อมกันนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้สำรวจโรงเรียนในความพร้อมของนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1ก็ได้นำปัญหาอุปสรรคและการจัดการเรียนรู้ในครั้งที่แล้วมาปรับปรุงแก้ไข คุณผู้ชมคะกระบวนการจัดการเรียนรู้ณปัจจุบันนะคะเราก็มีความที่จะต้องจัดให้ตรงกับสภาวะวิกฤตโควิด -19 และในส่วนของบรรยากาศของการจัดการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการประกาศรูปแบบการจัดการเรียนรู้ 5 รูปแบบด้วยกันที่นี่นะคะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1จะมีรูปแบบในการรับมือและคุณครูมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนักเรียนพร้อมที่จะขานรับในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้อย่างไรตอนนี้เราจะมานั่งพูดคุยค่ะกับท่านผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1นะคะท่านผอ.วิสุทธิ์ชูมังนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองและผู้รับชมที่รักทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะท่านผอ.คะถ้าพูดถึงเรื่องการจัดการเรียนรู้แน่นอนว่าณปัจจุบันมีความหลากหลาย
ครับ
แต่ด้วยสภาวะวิกฤตโควิด -19 ค่ะเมื่อครั้งแรกนู้นที่มีสภาวะวิกฤต -19 ครั้งแรกที่นี่เรารับมือในการจัดการเรียนการสอนแบบ ออนไลน์
ครับ
แล้วก็มี DLTV DLIT
ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยได้รับบทเรียนครั้งแรกแล้วครั้งนี้บทเรียนของเรามีโจทย์มา
อ่า
5 รูปแบบของการจัดการเรียนรู้ที่นี่ค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1จัดการเรียนรู้กันยังไงบ้างคะ
ครับ จากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ 2019 เมื่อครั้งที่แล้วรอบที่ผ่านมานะครับเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยนะครับช่วงนั้นก็เน้นย้ำนะครับในเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะครับโดยใช้แบบออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
on air นะครับซึ่งใช้
ค่ะ
DLTV เป็นหลักนะครับและก็มี on hand ก็คือครูทำใบงานให้กับนักเรียน
ค่ะ
นะครับซึ่งจากครั้งที่แล้วเนี่ย ทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองก็ได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ
ค่ะ
มาครั้งนี้ นะครับ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้นะครับจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on hand on air on demand นะครับ โรงเรียนก็ดำเนินการนะครับแก้ไขจุดบกพร่องนะครับในการจัดการเรียนการสอนครั้งที่แล้วนะครับ ว่า เรามีความบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับและจะเสริมเข้าไปตรงไหนนะครับแบบฝึกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีการที่ เตรียมการนะครับในการที่จัดการเรียนการสอน ครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ดูแล้วครั้งนี้เป็นการระบาดที่ค่อนข้างจะรุนแรงและก็
ค่ะ
การใช้การเรียนการสอนอย่างนี้น่าจะอีกนาน นะครับเพราะทำอย่างไรให้นักเรียนของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้เรียนนะครับ ก็อยู่ที่ความพร้อมของนักเรียนความพร้อมของคุณครูนะครับ
ค่ะ
บางโรงเรียนก็ใช้แบบออนไลน์นะครับคุณครูก็สอน ไปทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ทาง YouTube ทางอะไรให้กับนักเรียนนะครับที่และก็นักเรียนมีความพร้อมได้เรียนนะครับ ส่วนโรงเรียน เด็กที่ไม่มีก็ส่วนมากก็ออนไลน์นะครับมาจาก
ค่ะ
DLTV อะไรต่างๆพวกนี้นะครับรับชมกันนะครับทางโทรทัศน์นะครับเพราะมีช่องทางทางทีวีนะครับซึ่งสพท.ร่วมกับกสทช.เนี่ยเปิดช่องให้กับ
ค่ะ
ผู้ปกครองนักเรียนได้เรียนรู้นะครับในช่องดิจิตอลนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คุณครูก็จัดเตรียมใบงาน นะครับให้กับนักเรียนนะเรียนแบบ on hand นะครับ ได้ เมื่อได้เรียนไปแล้วก็ได้ทำแบบฝึกนะครับแล้วก็มาส่งนะครับก็ทุกวันจันทร์นะครับคุณครูก็ นำใบงานไปส่งหรือว่าให้ผู้ปกครองมารับหรือว่าให้ชุมชนนะครับมารับใบงานไปนะครับวันศุกร์ก็มาส่งให้กับคุณครูคุณครูก็ได้ตรวจนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ในส่วนของครั้งที่แล้วถือว่าเป็นบทเรียน
ครับ
ในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนทั้งแบบ on demand ออนไลน์ เพราะว่า on demand เราก็ดูทาง YouTube
ครับ
แล้วก็ทาง DLTV DLIT ณกระบวนการตรงนั้น ทีนี้คนที่ จะต้องรับภาระหนักในการจัดการเรียนรู้ให้ตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาในบทเรียนครั้งที่หนึ่งในรอบนี้จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไร คุณครูค่ะ เราสร้างความพร้อมกันยังไงบ้างคะ
ครับ คุณครูนะครับ จากครั้งที่แล้วมาครั้งนี้ก็ถือว่าพร้อมมากกว่าครั้งที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ รอบที่แล้วเนี่ยปัญหาของเราก็คือเรื่องงบประมาณนะครับโรงเรียนนี่ใช้งบประมาณในเรื่องของการจัดทำสื่อให้กับนักเรียนนี่มากนะครับปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปีนี้ก็ส่วนใหญ่โรงเรียนก็จะแก้ปัญหาเรื่องในการจัดทำสื่อนะครับส่วนใหญ่จะ
ค่ะ
ซื้อแบบฝึกให้กับนักเรียนไปเลยโดยตรงเป็นเล่มๆไปเลย
อือหือ
นะครับ มันจะ ลดภาระคุณครูไปได้เยอะนะครับแล้วก็ในการเก็บรวบรวมอะไรต่างๆก็จะสะดวกแล้วก็สื่อที่เราคัดเลือกมาเนี่ยมันจะมีแบบหัดแบบฝึกหัดที่ครอบคลุม
ค่ะ ค่ะ
นะครับดีกว่า เพราะครูลดภาระในเรื่องของการจัดทำสื่อไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อือหือ
และก็สามารถที่จะสอนได้ตรง มากขึ้นนะครับให้กับผู้ปกครองให้กับนักเรียนนะครับแล้วก็ แบบเรียนที่เราให้ไปสื่อที่เราให้ไปเนี่ยจะมีความสอดคล้องกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะในการทำผลงานของนักเรียนเองนะคะนักเรียนพร้อมมากน้อยแค่ไหนจากบทเรียนครั้งแรกจนถึงบทเรียนครั้งนี้เนี่ยนักเรียนให้ความร่วมมือดีหรือว่ายังคงมีปัญหาอยู่บ้างหรือว่ายังไงคะในส่วนของนักเรียน
ครับ นักเรียนที่มีความพร้อมนะครับส่วนใหญ่ก็ผู้ปกครองหรือว่าญาติพี่น้องก็ได้ช่วยกันดูแลด้วยกันสอนนะครับ
ค่ะ
เราก็มีปัญหานะครับนักเรียนที่กลุ่มที่ไม่พร้อมนะครับคือไม่มีทั้งทีวีไม่มีทั้งโทรศัพท์ไม่มีทั้งคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับอันนี้นะครับก็ต้องเรียนแบบ on hand
อ๋อค่ะ
นะครับคุณครูก็ต้อง เอาสื่อไปให้หรือว่าสมุดแบบฝึกหัดอะไรไปให้แล้วก็เราของเขตพื้นที่เราขอความร่วมมือนะครับชุมชนเนี่ยที่มีความรู้
ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าภูมิปัญญาในท้องถิ่นนะครับ มาช่วยกันรับผิดชอบในการที่จะจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กเหล่านี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราก็มีครูกศน.บ้างหรือว่ารุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะครับญาติพี่น้องที่ มีความรู้นะครับเนี่ยให้โรงเรียนเขาประสานกับชุมชนเหล่านี้นะครับมาช่วยสอนนักเรียนอีกทางหนึ่งนะครับจากคุณครูครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าจากกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะ 5 on ซึ่งเราตัด onsite ไป
ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถที่พานักเรียนมาเรียนอย่างที่ตั้งได้เนี่ยจะไปดูค่ะว่ากระบวนการอีก 4 on ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1เนี่ยค่ะกระบวนการมีอะไรเป็นยังไงบ้างและยังคงมีปัญหาของแต่ละพื้นที่หรือบางพื้นที่เดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุยกันต่อค่ะ On Demand การเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ออนไลน์การเรียนผ่านอินเทอร์เน็ต On Air การเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมหรือครูตู้ โดยใช้สื่อของ DLTV
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่
ทั้ง 3 รูปแบบนี้เหมาะสำหรับบ้านนักเรียนที่มีความพร้อมด้านสัญญาณมือถือหรือมีจานรับสัญญาณดาวเทียมเท่านั้น
ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหา ยังมีอีกนับหมื่นพัน
และขณะเดียวกันการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของ On Hand คือการเรียนที่บ้านด้วยเอกสาร
แขนงศาสตร์ ต่าง รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตั
เช่นหนังสือแบบฝึกหัดใบงาน
ว
ซึ่งการเรียนการสอนในรูปแบบนี้ผู้ปกครองจะได้รับการอธิบายจากคุณครู
จงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
นำใบงานไปอธิบายให้กับนักเรียน หากไม่สามารถทำได้หรือผู้ปกครองไม่เข้าใจ นักเรียนไม่เข้าใจ ก็สามารถโทรถามคุณครูได้เช่นกันค่ะ
ไขว่คว้าวิชาเพื่
ส่วนบางโรงเรียนที่นักเรียนมีผู้ปกครองเป็นผู้สูงอายุไม่สามารถอ่านหรืออธิบายใบงานให้นักเรียนได้และไม่เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คุณครูผู้รับผิดชอบนักเรียนก็จะต้องลงพื้นที่เพื่ออธิบายแบบฝึกหรือใบงานให้กับนักเรียนทั้ง 4 รูปแบบการจัดการเรียนรู้ทั้ง On Demand ออนไลน์ On Air และ On Hand สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1ได้สร้างความเข้าใจร่วมกันได้เลือกจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับโรงเรียนครูพร้อมนักเรียนพร้อมขับเคลื่อนการศึกษาในพื้นที่ในช่วงโควิด -19 ค่ะกลับมานั่งพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับพื้นที่นะคะในการจัดการเรียนรู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1ว่าเมื่อสักครู่ท่านผอ.ได้บอกว่าการจัดการเรียนรู้เนี่ยเราตอบโจทย์ของการจัดการเรียนรู้ที่กระทรวงศึกษาธิการได้ให้รูปแบบการเรียนรู้มา
ครับ
ทีนี้ในเขตพื้นที่ยะลาเขต 1แน่นอนว่า ส่วนหนึ่งมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์ on demand
ครับ ครับ
แต่นักเรียนอีกส่วนหนึ่ง ถือว่ายังไม่ได้รับความสำเร็จในการที่จะเรียนในลักษณะของ on demand
ครับ
หรือว่าออนไลน์ ตรงนี้ค่ะสัดส่วนถามสัดส่วนก่อนค่ะผอ.คะความ มากน้อยของผู้ที่มีความพร้อมที่จะเรียนในเรื่องของออนไลน์ on demand มีความพร้อมสัดส่วนเท่าไหร่ และในส่วนที่ไม่พร้อมเนี่ยมีสัดส่วนเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ประมาณถ้าเด็กที่มีความพร้อมนะครับที่จะเรียนทางออนไลน์
ค่ะ
on air on demand อะไรต่างๆในของเขตพื้นที่ก็มีประมาณ 40%
อืมค่ะ
นะครับที่ไม่พร้อมก็ประมาณ 60 นะครับไอ้
ค่ะ
60% นี้แหละนะครับทางโรงเรียนก็ นำปัญหาจากครั้งที่แล้วเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขนะครับตอนนี้ก็ประสานกับ
ค่ะ
ชุมชนนะครับในการที่จะ ช่วยสอนนักเรียนนะครับส่วนหนึ่งนะครับเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาช่วยสอนนะครับเพราะถ้าให้นักเรียนเหล่านี้เรียนเองเนี่ยนะครับทำแบบฝึกหัดมาเองเนี่ย ก็คงจะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้ามี
ค่ะ
อาสาจิตอาสาเนี่ยนะครับในหมู่บ้านในชุมชนมาช่วยเนี่ย นะครับ เด็กสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้นะครับเพราะบางครอบครัวผู้ปกครองก็ไม่อยู่
ค่ะ
นะครับมีแต่เด็กกับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
สอนนักเรียนได้
ค่ะ
นะครับคุณครูก็ไปหาจิตอาสาในหมู่บ้านต่างๆนะครับมาเป็นเครือข่ายในการช่วยกันจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนเหล่านี้ครับ
ค่ะในการจัดตารางก็คือว่าช่วงเปิดเทอมเปิดภาคเรียนที่ประกาศเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
ทางเขตพื้นที่ก็สร้างความรู้ความเข้าใจสำหรับผอ.คุณครูแล้วก็ตัวนักเรียนผู้ปกครองด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็มีประกาศให้มารับเรื่องของ on hand ก่อนใบงานก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
พอรับใบงานควบคู่กันไปก็คือตารางการเรียนแบบออนไลน์
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คงจะต้องมีการจัดเวรหมุนเวียนนอกเหนือจากจิตอาสาและคุณครูก็จะต้องลงพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้แต่ละโรงเรียนมีแผนในการลงพื้นที่กันยังไงบ้างคะ
ครับ ก็แต่ละโรงเรียนเขาก็จัดคุณครูนะครับซึ่งแต่ละชั้นนะครับก็รับผิดชอบกันไปนะครับ ถ้าโรงเรียนที่มีเขตบริการกว้าง นะครับก็แบ่งกันไปนะครับบางทีคุณครู สอนในชั้นหนึ่งก็ต้องรับผิดชอบเด็กนักเรียนในสายที่ตัวเองรับผิดชอบอาจจะตั้งแต่อนุบาลจนถึงป .6 นะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าเรา ไม่แบ่งกันไปเราไปเป็นทีมหนึ่งก็มันก็ไม่ได้นะครับก็ต้องแบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะคุณครูที่โรงเรียนก็ประชุมนะครับปรึกษาหารือกันแล้วก็ แต่ละชั้นก็มอบหมายให้กับคุณครูที่อยู่ใน รับผิดชอบในพื้นที่นะครับเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ
ค่ะเหมือนผอ.บอกว่ายังไงก็จะต้องมีคุณครูลงพื้นที่ไปด้วยแต่ขณะเดียวกันสภาวะวิกฤตโควิด
ลงพื้นที่ใช่ครับ
-19 เนี่ยแต่ละวันเนี่ยความเสี่ยงมันจะต่างกันค่ะผอ.คะ
ครับ
เรามีการให้การเฝ้าระวังสำหรับคุณครูเองนักเรียนเองผู้ปกครองเองกันยังไงบ้างคะ
ครับก็ ในเรื่องของความเสี่ยงนะครับก็ได้เน้นย้ำคุณครูนะครับให้มีความระมัดระวังนะครับพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าพื้นที่ไหนที่ว่าสามารถที่จะลงได้นะครับชุมชนหรือว่าผู้นำบอกว่าที่นี่ปลอดภัยเราก็ไปนะครับเราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคุณครูนะครับให้คุณครูปลอดภัยเป็นระดับหนึ่งก่อน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องใช้ชุมชนนะครับในการเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนนะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนอย่างนี้ เราจะ คาดการณ์ณปัจจุบันเปอร์เซ็นต์ของการจัดการเรียนรู้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ตรงพื้นที่ไหนที่ยังคงมีปัญหาในการจัดการเรียนการสอนอยู่บ้างคะสำหรับในเขตพื้นที่ยะลาเขตหนึ่งอะค่ะ
ครับ ที่มีปัญหาก็คือ โรงเรียนที่มีชุมชนแออัดนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนิบงพัฒนาโกตาบาลูรามันอะไรพวกนี้นะครับส่วนโรงเรียนที่อยู่นอกๆนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะชุมชนเขาเป็นชุมชนเล็กๆเขา
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้นำชุมชนอะไรต่างๆก็ดูแลพื้นที่กันเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชุมชนแออัดนะครับที่จะมีปัญหาในเรื่องของโควิดมากนะครับทั้งมีความเสี่ยงทั้งเด็กทั้งครู
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้มาถามเรื่องของเนื้อหาบ้างปัจจุบันพอเราพูดถึงสถานการณ์โควิด -19 น้องๆนักเรียนก็จะต้องรู้จักด้วยว่าโควิด -19 เป็นยังไง
ครับ
จะต้องมีวิธีการรักษาหรือว่าดูแลป้องกันตนเองยังไงบ้างตรงนี้ทางเขตพื้นที่ให้นโยบายแต่ละโรงเรียนในการที่จะสอดแทรกความรู้เรื่องของโควิด -19 ยังไงบ้างคะ
ครับเรื่องโควิด -19 นะครับโรงเรียนเนี่ย ได้ให้ความรู้กันตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับต่อเนื่องกันมาจนถึงตอนนี้ก็คือให้ความรู้อย่างต่อเนื่องตลอดเลยครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
โรคระบาดนี้ไม่ได้หยุดนะครับระบาดมาตลอดนะครับโรงเรียนก็มีมาตรการในการที่จะป้องกันนะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเจลล้างมืออ่างล้างมือนะครับที่วัดอุณหภูมิอะไรต่างๆโรงเรียนก็ปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้นะครับการคัดกรองนะครับผู้ที่จะ
ค่ะ
เข้าออกในสถานศึกษานะครับเพราะ ยิ่งปัจจุบันนี้นะครับมีวัคซีนแล้วนะครับเขตพื้นที่ก็รณรงค์ให้กับคุณครูเนี่ย
ค่ะ
ได้ฉีดวัคซีนทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังรอวัคซีนที่จะทางสบคจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
จะจัดสรรมาให้นะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวมีการจัดการประชุมเมื่อวานนะครับทางผู้ว่าก็ได้จัดสรร วัคซีนให้กับคุณครูนะครับ
ค่ะ
ทั้งจังหวัดยะลาในประมาณ 10,000 โดสนะครับ
ค่ะ
ถ้าวัคซีนมาตามกำหนดวันที่1คุณครูทุกคนก็จะได้ฉีดวัคซีน
ค่ะ
นะครับทีนี้เขตพื้นที่ ก็บอกว่าถ้าโรงเรียนใดที่ประเมินตนเองนะครับ แล้วผ่านการประเมินตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ แล้วก็คุณครูได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ก็สามารถยื่นเรื่องไปที่สบคอำเภอนะครับเพื่อจะเปิดการเรียนการสอน ออนไซต์ได้ครับ
ก็คือในวันที่1เดือนหน้าอันนี้คือมิถุนาเดือนหน้าก็กรกฎา
ครับผม ครับ กรกฎาครับ
ถ้าว่าสถานการณ์คลี่คลายคุณครูได้รับวัคซีนก็คือวันที่1กรกฎาคมแน่นอนถ้ามีการแจ้งชื่อแต่ว่าที่จังหวัดยะลาเองมีการคิกออฟคุณครูไปชุดหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะท่านผอ.คะ
ครับ วันที่1 กรกฎาคม ครับ ครับ ครับก็ แต่ละอำเภอนะครับก็ได้จัดสรรวัคซีนให้กับคุณครูไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีบางโรงเรียนที่ว่าได้รับทั้งโรงเรียนไปแล้ว นะครับก็คุณครูก็มีความต้องการที่จะฉีดวัคซีนนะครับคุณครูในเขตนี่ประมาณ
ค่ะ
2,000 กว่าคนนะครับ ก็แจ้งความจำนงมาฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ 90% นะครับ
อืมค่ะแล้วในการค่ะ
ส่วนที่เหลือก็เป็นบุคลากรที่มีปัญหาสุขภาพอะไรอย่างนั้นนะที่ ไม่สามารถที่จะไม่มั่นใจว่าจะสามารถฉีดวัคซีนได้ก็เลย ยังลังเลอยู่นะครับแต่เขตพื้นที่ก็ได้ให้ความรู้และก็รณรงค์นะครับให้คุณครูทุกคนได้ฉีดวัคซีนทุกคนผม
ค่ะ ค่ะหลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะท่านผอ.ขาสมมุติว่าสถานการณ์เราจะคาดการณ์ต่อวันไม่ได้
ครับ
จะดีขึ้นตามลำดับตามลำดับเนี่ยนโยบายต่อไปที่ท่านผอ.จะเปิดในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราจะลำดับขั้นไปยังไงบ้างคะ
นะครับ ก็ในถ้าหากสถานการณ์คลี่คลายนะครับทางสบคจังหวัดนะครับประเมินแล้วโรงเรียนสามารถที่จะจัดการเรียนการสอน
ค่ะ
ออนไซต์ได้ นะครับเพราะในเขตโรงเรียนที่มีความพร้อมประเมินผ่านนะครับและก็ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงเราก็เปิดการเรียนการสอนเต็มรูปแบบนะครับส่วนโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเสี่ยงหน่อยนึงนะครับเราอาจจะ
ค่ะ
จัดการเรียนการสอน onsite แต่เราอาจจะสลับกันนะครับอาจจะสลับชั้นเรียนอาจจะสลับเวลาช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับในการที่จะให้นักเรียนได้จัดการเรียนการสอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้สุดท้ายอยากจะให้ผอ.สร้างความตระหนักสำหรับรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่โรงเรียนแต่ว่าจุดอื่นๆก็จะมีการจัดการเรียนรู้ในลักษณะที่ต่างกัน
อืม อืม ครับ
ซึ่ง บางสถานศึกษาก็คือเข้าในระบบของกระทรวงศึกษาธิการแต่บางสถานศึกษาที่ให้การเรียนรู้ก็ยังอยู่นอกระบบไม่ได้มาในส่วนของ
อืม ครับ
กระทรวงศึกษาธิการตรงนี้เราอยากจะสร้างความตระหนักในการจัดการเรียนรู้ภายใต้สภาวะวิกฤตโควิด
อืม
-19 ยังไงบ้างคะ
การ จัดการเรียนรู้นะครับในสถานการณ์นี้นะครับ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับสำหรับนักเรียนในการที่จะได้เรียนรู้ นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ปกครองชุมชนนะครับ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยได้มีการเรียนรู้นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับตามที่ได้กล่าวมานะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเรียนรู้จากคุณครูนะครับสื่อการเรียนการสอนนะครับเดี๋ยวนี้ทางออนไลน์ on air เนี่ยมีมากมายนะครับให้กับนักเรียนได้ศึกษาความรู้เพราะต้องพึ่งคุณครูต้องพึ่งผู้ปกครองต้องพึ่ง ชุมชนนะครับในการที่จะหาวิธีการต่างๆเนี่ยให้เด็กได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้นี้ให้ได้นะครับ ถ้า พึ่งแต่โรงเรียนพึ่งแต่คุณครูอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความพร้อมของเด็กก็มีน้อยนะครับเพราะคนที่มีความพร้อมก็ให้เอื้อนะครับกับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.นะคะมานั่งพูดคุยกับเราคุณผู้ชมค่ะได้เห็นความพร้อมของทั้งคุณครูนักเรียนเองในการที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ภายใต้สภาวะวิกฤตโควิด
ครับครับ อืม อืม
-19 ที่นี่ค่ะการขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1นั่นเองค่ะ ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า ช่วงรู้ไว้ใช่ว่าวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมารู้จักสำนวนสุภาษิตคำพังเพยไทยง่ายๆค่ะกับสำนวนไทยที่ว่า เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม สำนวนไทยคำว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามหมายถึงประพฤติตนให้เหมาะกับกาลเทศะนั่นเองค่ะ สำนวนไทยคำนี้นะคะเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามโบราณท่านว่าใช้สอนให้เรารู้จักการปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ไม่ทำตัวแปลกแยกหรือทำตัวเป็นแกะดำเพราะจะได้ใช้ชีวิตหรือดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนั้นๆได้ยากค่ะแต่สำนวนนี้นะคะสอนให้ปรับตัวในทางที่ดีไม่ใช่ว่าเข้ากลุ่มกับเพื่อนที่นิสัยไม่ดีแล้วเราต้องทำนิสัยไม่ดีไปด้วยแบบนั้นไม่ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมครั้งหน้าจะนำเสนอสำนวนสุภาษิตคำพังเพยไทยคำไหนติดตามได้ในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับกระบวนการเรียนรู้วันนี้เรามานั่งพูดคุยกับท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1ค่ะว่าจากการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการเรียนรู้ในลักษณะ 5 ออนในการจัดการเรียนรู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1หยิบยกกระบวนการอะไรและสามารถตอบโจทย์ความพร้อมของคุณครูและนักเรียนได้อย่างไรบ้างนี่ก็เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ของน้องๆนักเรียนที่นี่ค่ะที่จังหวัดยะลาเดี๋ยวครั้งหน้านะคะการเรียนรู้จะมีอะไรและเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะว่าการเรียนรู้อยู่รอบตัวเราวันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ให้ทุกการเรียนรู้มันเปลี่ยนไปด้วยความหมายเติมพลังของคนรุ่นใหม่ไปกับตะวันยิ้ม
บรึน